ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกันยามเช้าอีกครับผม ครับ มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศ พามาเบิ่งบรรยากาศเขื่อนครับผม แต่เช้าๆ เลยครับ ครับ นี่เขื่อนสูบน้ำครับผม บรรยากาศครับ งามๆ เลยครับ ดีครับ บรรยากาศ ให้เบิ่งโดนๆ ครับผม ตรงที่เห็นนั่น มันมีต้นไม้อยู่ครับ ที่ยื่นเข้าไปในนะครับ เขาซื้อลักซื้อปลาครับ หั้นครับ บรรยากาศดีๆ ครับผม น้ำมันบ่ทันขึ้นปานใดครับ น้ำมันบกอยู่ ปกติน้ำมันต้องขึ้นฮอดพี้ แล้วเป็นตะคอง ปึ๊บ ตะคองเข้าไปปุ๊บ ก็ไปหาหม่องสูบน้ำครับ ดำดมหน่อย เป็นไงครับ บรรยากาศบ้านเฮา โอ้ มีคนหาปลาครับ ตัวนู้นที่ว่าเป็นขาวๆ ครับ ไกลๆ พุ้นครับ แนมไปไกลๆ พุ้นเป็นกระชังปลาครับ เขาเลี้ยงปลา ปลานิลที่ขายในท้องตลาดนั่นแหละครับ บรรยากาศครึ้มเมฆครึ้มฝนครับผม บรรยากาศเช้าๆ นี้ของบ้านเฮาครับผม มีเรือกำลังมาครับผม เห็นบ่ พู้นไกลๆ พุ้นครับ ตอนนี้เขาไปยามมอง เขากำลังขึ้นมาครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังสิพามานะครับ หว่านแหนะครับ เอาปลานะครับ นกมันลงกิน เห็นบ่ครับ น่าจะเป็นนกเป็ดน้ำเนาะ นะครับ บรรยากาศ โอ้ ไกลๆ พุ้นครับ มันมีเรือครับ เรือแล้วก็มีคนกำลังตึกแหอยู่ นี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ มื้อนี้บ่ได้เห็นตะเว็นครับ ปกตินี่ขึ้นมาต้องมาเบิ่งตะเว็นขึ้นเช้าๆ นี่งามครับ มื้อนี้มันครึ้มๆ แหน่ ก็เลยบ่เห็นดวงตะเว็นครับ มื้อใดฝนตกน้ำไหลมาแฮงๆ นี่ครับ ป๊าด ติโตครับ ปลาบ่ทนเอาครับ เวลาฝนตกน้ำมันไหลเป็นคลองลงมา ปลามันก็ขึ้นมาเล่นน้ำในช่วงนี้แหละครับ ครับ บรรยากาศครับ มาเบิ่ง โอ้ บรรยากาศแบบเย็นสบายครับผม ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ มื้อหลังสิพามาเบิ่งใหม่นะครับ สิพามาตึกแหบัดนะครับ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าๆ ครับ เบิ่งครับ โอเคครับ